อันนี้เป็นการซ้อมรำนะครับของน้องเบลกับรถเบนซ์นะทุกคน
ไม่ใช่
นี่รถเบนซ์กำลังซ้อมรำอยู่ครับ
แล้วก็ถอน
รถเบนซ์กำลังซ้อมรำอยู่ครับ
ก็ เพลงติ้งเถิบ มันทรมาน ไหนหัวไหน รักเป็นตะวัน ตามวัย ปังเรายังไม่คลาย สิ้นหวัง ไม่มัวรอ ไม่สิ้นหวังเข่งติ้งเถิบ ไม่มัวรอช้า ว่าลงมา ว่าลงมาไม่สิ้นหวัง
เอาลิเกห่าวซะแล้ว
ไม่มัวรอช้ามาหาแต่เช้า อยากเห็นหน้าเจ้า เสียจัง
สมชายมากครับแม่
ไอ้หนูนี่อะไรลูก
ไอ้เบลเหี้ย
ไอ้หนู
แม่ครับ
เป็นไงบ้างสอนน้องเป็นไงบ้างสอนหลานเป็นไงบ้าง
แต่พ่อมันสอน
อ๋อ
ก็ความจำมันดีอยู่แล้ว
ความจำมันดีมันกินยาอะไรไปวะเบล
ไอ้
ไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า
อะไรวะอย่าเพิ่ง
มึงกินอยู่ป่ะมึงกินอยู่ป่ะ
กินอยู่
กินอยู่ กินแล้วมันเป็นไง
โอ้ยกินดีไอ้พวกคนนอนน้อยกินดีความจำดี
อ๋อความจำถ้ากินแล้วความจำดีมันเป็นยาเม็ดหรือยาน้ำนะ
เอ้มัน
แม่นะลูกนะ
ไอ้เหี้ย
แม่ครับ
เอ้า
มุกนี้ที่หลังจะเล่นนะปวดหัว
ก็พอที่จะรับรู้
แล้วไปซื้อที่ไหนมาวะน่ะ
ฮะ
ไปซื้อที่ไหนมา
ไอ้นี่ไง
ไม่มีลูกคนไหนบนโลก
ไอ้ เคยไปป่ะ
ความสุข
ไอ้ตรงไหนล่ะ
บนหยดน้ำตาของแม่ แม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ
เออน่ะตรงนู้นน่ะเชนบอกไอ้
แม่บอกสมชายมาได้เลยนะครับแม่
เออนั่นแหละดีกินดี
แต่กินแล้วกินดีใช่ไหมล่ะ
กินดีไอ้พวกคนน้อยๆอ่ะมันเหมือนพวกน้ำมันตับปลาอะไรเงี้ย
เฮ้ย อ๋อแล้วมันกินเวลาไหนบ้าง
ไอ้มันตบยังไงวะมุกเนี่ยไอ้มันตบยังไงวะมุกเนี่ย
มึงได้กินจริงไหมเนี่ย
กินดิกินกิน
เออกินอยู่นะ
แม่รู้หรือเปล่า
อันนี้แอลกอฮอล์
ว่าวันนี้สมชายตั้งใจจะมาหาแม่
กินอยู่ใช่ไหม
กินอยู่
อ๋อ
สมชายต้องรู้ให้ได้ ว่าเพราะสาเหตุอะไร ที่ทำให้แม่ลำดวนต้องร้องไห้มาถึงทุกวัน
อันนี้มันกินเช้าเม็ดใช่ไหม
เช้าเม็ด
ถ้าหากว่าแม่
เย็นเม็ด
เออ
ไม่บอกให้สมชายได้รู้
ไอ้ที่ผมหมอเขียน
สมชายตั้งใจจะหนีออกจากบ้าน
ใจ
ฉันจะไม่กลับมาให้แม่เห็นหน้าสมชายอีก
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ระแวงมากเลย อันนี้เป็นตัวอะไรฮะ
ต้องมีสมชายที่โตพอ
ดาวร้ายนะ
ที่จะรับรู้เรื่องราวบางอย่าง
แมนนะ ศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน
เออ เป็นโกง
นี่เป็นกง
แม่บอกสมชายไปเถอะครับแม่ลำดวนแม่จะบอกความจริงให้กับลูกได้รับ
งานไว้ครูเป็นตัวอะไรอะ ดาวยั่ว
ดาวเยอะเหรอเป็นดาวเยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ต้องร้องไห้จนถึงทุกวันนี้
ได้ ไอเรื่องลูกลิงอะ
ชายฟังแม่
เจ้าเป็นลูกในพรานใช่ป่ะ แล้วไปล่าลิงแล้วโดนลิงทำอะไรนะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
อ๋อนางแมว นางแมว
อืม
แม่มีเรื่องภายใน
ตอนแรกเป็นลูกนายพราน
ที่มาเป็น
อ๋อ
เล่นเรื่องลูกลิงสิงไพร
ตราบาปให้กับแม่มาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
กล่าวอยู่ลาพ่อไปล่าสัตว์
อืม
ไปเจอฝูงลิง โดนลิง
จริงแล้ว
ตาย
สมชาย
ทำอะไรอยู่หรือลำดวน